ตอนนี้เราอยู่ที่บางเลนนะครับ ฉากที่เราสร้างขึ้นมาคือฉากประตูชัยนะครับซึ่งมีกำแพง ยาวแล้วก็มีป้อมประตูชัยอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับเป็นฉากที่เรา ตั้งใจจะถ่ายทอด ประตูสำคัญที่สุดของกรุงศรีอยุธยาออกมาอย่างให้เหมือนจริงที่สุดซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าลำคลองมีเพื่อเป็นประตูน้ำเพราะการคมนาคมในยุคนั้นมี2อย่างมีทางบกคือทางม้าทางเกวียนแล้วก็ทางน้ำ บนป้อมเนี่ยก็คือฉากที่ปกป้องพระนครทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นครั้งที่เป็นศึกพระเจ้ารองพญาด้วยแล้วก็ศึกพระเจ้ามังระในตอนเสียกรุง ขึ้นมาชั้นที่สูงที่สุด ในมุมนี้เห็นทั้งกำแพงเห็นทั้งคุ้งน้ำซึ่งใกล้เคียงกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยุธยามากซึ่งเราจะต้องทำ CG ให้กลายเป็นยุคกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กำแพงจะมี CG ทำยาวไปตลอดที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ตั้งปืนใหญ่ปราบหงสาที่พระเจ้าอุทุมพรหลวงยกบัตรเมืองตากและคุณทองด้วงที่ปกป้องพระนครในตอนที่พระเจ้าอลองพญา ยกทัพมาในครั้งแรกส่วนที่ใหญ่ขึ้นมา ก็คือประตูบกเอาม้าเข้ามาเกวียนส่วนประตูน้ำก็จะเป็นประตูที่ สำหรับ เรือนะทั้งนักค้าขายทั้งเวลาสงครามมีเรือเข้ามาหรือแพหรือขบวนพระยุหยาตราที่ออกจากพระบรมมหาราชวังก็ต้องผ่านคลองนี้ออกไปยังแม่น้ำ ผ่านประตูเมืองเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นลานสมมุติให้เป็นพลาซ่าของเมืองจะมีร้านค้าของชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสฮอลันดา สเปนญี่ปุ่นจีนในยุคปลายกรุงศรีอยุธยาโดยเฉพาะยิ่งในสมัยพระเจ้าเอกทัตเนี่ยอยุธยานี้ถูกเรียกได้ว่าเป็นสังคมเมืองท่านานาชาติซึ่งไม่เคยปรากฏมาในภาพยนตร์ไทยหรือละครไทยเลยที่จะสะท้อนภาพนี้ออกมาหลังจากศึกษาทั้งในพงศาวดารทั้งจดหมายเหตุมาเยอะคิดว่าสังคมเมืองท่า นานาชาติน่าจะปรากฏที่หน้าประตูชัยนอกจากเป็นตลาดแล้วเนี่ยจะเป็นที่บวงสรวงพระเสื้อเมืองด้วยเพราะว่าเราก็สมมุติว่าประตูชัยเป็นประตูที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นประตูทางเข้าของบ้าน พ.ศ. 2310 ที่เสียกรุงเนี่ยคนที่บัญชาการการรบคือองค์เจ้าฟ้าสุทัศน์เพราะฉะนั้นก็มีหลายฉากสำคัญเกิดขึ้นตรงนี้รวมทั้งฉากที่ปกป้องพระนคร เมื่อเสียกรุงแล้วเจ้าฟ้าสุทัศน์สิ้นพระชนม์แล้วพม่าได้อัญเชิญพระเจ้าอุทุมพรซึ่งทรงผนวดอยู่เนี่ยออกจากวัดแล้วก็ออกจากอยุธยานั่งเรือไปเป็นเฉลยที่ พม่า จะพูดไปก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเนี่ยที่ทางทรูแล้วก็ทีมงานทุกคนรวมทั้งแสดงเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันอย่างเต็มที่เพื่อจะทำ ภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ดีที่สุดเพื่อถวายเป็น เครื่องสักการะในองค์พระบุรพกษัตราธิราชเจ้า รวมทั้งองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันด้วย